รวม 5 นางเอกมอม้าตกเป็นประเด็นไฮโซพก-อั้มเป็นประเด็นร้อนอีกแล้วเมื่อเต่าทีวีพูนักข่าวบันเทิงชื่อดังโพสต์ภาพข้อความลงไอจีส่วนตัวว่าน้องเขากลัวหลงดาราสาวเดินจับมือแฟนหนุ่มนางเอกดังตาดีเข้าไปถามคำตอบคือหนูกลัวหลงค่ะและใส่แคปชั่นไว้หลังจากนั้นเต่าทีวีพูก็ยังโพสต์ภาพข้อความลงในไอจีส่วนตัวว่าใครอีกดาราสาวมอปาดผู้นางเอกดังคิดไม่ออกจริงไปค่ะพร้อมกับระบุแคปชั่นว่านึกออกแค่คนเดียวเรียกว่ากระตุกต่อมเผือกแฟนคลับกันอีกรอบแต่ที่พีคกว่านั้นเพราะล่าสุดเต่าทีวีพูโพสต์ใบ้เพิ่มเติมเกี่ยวกับดาราสาวมอโดยบอกว่าสรุปมอมาพยางค์เดียวไม่ใช่ดาราแต่เป็นระดับนางเอกจบข่าวค่ะและใส่แคปชั่นเหตุเกิดจากความเหงาและความหนาวที่พาไปงานนี้แฟนๆเลยโยงไปถึงข่าวลือรักร้าวของอั้มพกอีกครั้งแต่ทางนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่คงต้องรอดูต่อไปเพียงชั่วข้ามวันเรื่องราวของนางเอกมอก็ถูกพูดถึงอย่างหนักภายใต้เรื่องราวของนางเอกดังอย่างอั้มพัชราภากับไฮโซพกประธานวงพรประภาซึ่งเป็นข่าวร้อนเมื่อความรักของอั้มยังครุกรุ่นเพราะดันมีคำข่าวใบ้บอกว่านางเอกมอปาดหน้าอั้มซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าจะไม่มีข่าวแต่นางเอกที่ขึ้นต้นด้วยมอมาก็ดังและสวยหวานสถานวงการอยู่แล้วส่วนมอไหนนั้นหรือตัวย่อใดนั้นชาวเน็ตไม่ได้นอนกันแล้วแม่ต้องรอชี้แจงกันอีกครั้งมินพิชยานางเอกมากฝีมือที่เป็นนักแสดงอิสระแล้วมินรับงานละครได้ทุกช่องล่าสุดมินโต้ข่าวแล้วไม่ใช่นางเอกมอมือที่3ของใครแน่นอนนางเอกชื่อดังแมทภีรนีย์ที่นอกจากจะรับงานในวงการแล้วตอนนี้ยังมีร้านไอศครีมที่หวานใจอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ช่วยดูแลและทำธุรกิจด้วยกันอีกด้วยเรียกว่าความรักดีธุรกิจเริ่มงอกเงยในเวลานี้มิ้นท์ชลิดานางเอกสาวที่เป็นนางเอกด้วยและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังผลิตซีรีส์วายด้วยเรียกว่าทั้งงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังมิ้นยังทำได้ดีและยังมีหวานใจอย่างภูผาเตชะณรงค์ที่คบกันมาเป็น10 ปีดูแลไม่ห่างหวานไม่เปลี่ยนมินรัตรวีนางเอกดาวรุ่งของช่อง3ที่มีผลงานละครมาแล้วหลายเรื่องทั้งซุปตา 2550 อีกทั้งก่อนหน้านี้ก็ยังมีงานเดินแบบและได้ร่วมเล่นละครชุดดวงใจเทวพรหมอีกด้วยหน้าหวานสวยละมุนมากมุกวรณิตนางเอกความสามารถของ GMMTV ทั้งการแสดงซีรีส์และร้องเพลงมุกถือเป็นนางเอกที่มากความสามารถอีกคนที่มีความสามารถหลายด้านมุกดานางเอกช่อง7ที่สดใสและหวานใสผลงานละครไม่เคยขาดจากจออีกทั้งทุกบทบาทที่ได้รับก็มีแฟนคลับแฟนละครชื่นชมเล่นกับใครเป็นได้เป็นคู่จิ้นกับพระเอกทุกคนเช่นกันสำหรับนางเอกตาสวยคนนี้